10 สิ่งที่คุณต้องขอบคุณ จงขอบคุณเพราะจักรวาลไม่เคยส่งข้อสอบผิด และไม่เคยตรวจข้อสอบผิด สิ่งที่เราเจอดีเสมอสำหรับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วแต่ว่าเราจะเห็นมันหรือเปล่า มาดูกันเลยว่า10 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อ 1 เวลาใครบางคนไม่สนใจคุณ เขากำลังสอนคุณให้อยู่ได้โดยไม่มีเขา ข้อ 2 เวลาใครบางคนเบื่อคุณ เขากำลังสอนคุณให้คุณให้เวลาตัวเองมากกว่าที่ให้เวลาเขา ข้อ 3 เวลาใครบางคนมองคุณในแง่ลบ เขากำลังสอนคุณว่ามนุษย์ไม่ได้มองกันที่ตัวตนจริงๆ แต่ตัดสินมั่วๆ แค่มองกันผิวเผิน ข้อ 4 เวลาใครบางคนทำให้คุณผิดหวัง เขากำลังสอนคุณว่าอย่าคาดหวังอะไรจากใครทั้งนั้น ข้อ 5 เวลาใครบางคนทำร้ายคุณลับหลัง เขากำลังสอนคุณว่าอย่าไว้ใจใครไม่เลือกหน้า ต้องใช้เวลาดูให้นานพอ ข้อ 6 เวลาใครบางคนลืมบุญคุณคุณ เขากำลังสอนคุณว่าอย่าให้มากเกินไปกับคนที่ไม่คู่ควร ข้อ 7 เวลาใครบางคนวิจารณ์คุณเละเทะ เขากำลังสอนคุณว่าคนที่ไม่มีดี ไม่มีค่า ไม่มีผลงาน จะทำลายคนอื่นได้มากแค่ไหน ข้อ 8 เวลาใครบางคนหาเรื่องคุณ เขากำลังสอนคุณให้ใจเย็นกับคนจิตใจต่ำและให้อภัยคนนิสัยต่ำ ข้อ 9 เวลาใครบางคนเปลี่ยนไป เขากำลังสอนให้คุณให้เริ่มทำตัวมีค่า โดยไม่ต้องแคร์เขาเลย ข้อ 10 เวลาใครบางคนไม่รักคุณ เขากำลังสอนคุณให้รู้จักรักตัวเอง โดยเพจภาษาญี่ปุ่นและสิ่งดีๆ